สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงครับวันนี้อากาศตอนเช้าๆดีมากครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 ครับตุลาคมผมพาเพื่อนๆมาดูมะยงชิดกันว่า ตอนนี้มันเป็นไงกันบ้างแล้วครับไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนนี้มะยงชิดที่ผมมาถ่ายวันนี้ก็วันที่ 25 ตุลาคมนะครับมันเป็นช่วง ปลายฝนละมะยงชิดนี่นะครับตอนนี้ก็ใบแก่เต็มต้นเลยครับใบแก่หมดแล้วครับใบแก่เป็นสีเขียวเขียวเข้มนะครับผมมันเป็นช่วง เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วครับตอนนี้บ้านผมที่สุโขทัยนี่ก็ เริ่มอากาศเย็นอย่างนี้ดีกว่านะครับปีนี้อากาศเย็นเริ่มมา ไม่รู้จะ มาละ มาไวด้วยวันนี้ปีนี้นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับ แฟนๆ <laughs> แฟนมะยงชิด <laughs> นะครับ เมื่อเช้าผมดูเทอร์โมมิเตอร์ที่บ้านนะครับวัดมันประมาณ22 23นะครับตะกี้ดู จากโทรศัพท์นี่นะครับซึ่งความเที่ยงตรงนี้บอกได้เลยคำเดียวนะครับ ว่าไม่แน่นอนแน่นอน <laughs> ไม่รู้ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับนี่ครับดูใบนะครับดูใบมันก็จะเขียวเข้มช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มะยงชิดจะ เป็นช่วงฟักตัวที่เตรียมจะออกดอกนะครับ เพื่อนบางท่านก็ คงสะสมกันเต็มที่แล้ว แต่มี เพื่อนๆบางคนนะครับส่งข้อความมาหาผมว่าโอ้ จะดูแลยังไงตอนนี้ช่วงนี้จะแตกใบอ่อนแล้ว มัน จะบอกว่าตอนนี้นะครับช้ามันจะช้าไปสักนิดนะครับถ้าเขาจะใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรครับมันต้องมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฮะ มันเป็นช่วงฟักตัวแล้วถ้า ให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายเดือนแล้วเนาะมันจะเข้าหนาวแล้ว ก็ควรจะ งดน้ำหน่อยนะฮะตอนนี้ครับอย่าเพิ่งให้น้ำเลยครับ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกใบอ่อนครับ เราควรจะให้มันฟักตัวเพื่อจะแทงช่อดอกออกมานะครับในช่วงหน้าหนาวเพราะว่ามะยงชิดนี่ถ้าเกิด เข้าหน้าหนาวนะครับอากาศเย็นๆมานะครับกระทบสักหน่อยนะฮะสักหลายๆวันติดๆกันนะครับโอ้โห แทงช่อดอกออกมาเลยครับแต่ตอนนี้มันก็ เริ่มเย็นละแสดงว่ามันอาจจะหนาวนะปีนี้ แถวบ้านผมเพราะบ้านผมน้ำท่วมด้วยไงแถวนี้มันปีผมสังเกตดูปีที่น้ำท่วมอากาศมันจะเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกที่ที่ดูอยู่นี่แถวแถวไหนอยู่แถวไหนกันละอากาศเย็นหรือยังนะครับก็ต้องดูกันไปนะฮะ บางต้นมันก็มีแตกใบอ่อนอยู่นะครับมันคงยังไม่พร้อมมันก็จะแตกใบอ่อนบ้างแต่ที่ไม่แตกแล้วก็ เตรียมพร้อมฮะนี่แต่ใบมันก็ยังนี่ครับใบมันจะสังเกตใบนะครับมันจะเขียวเข้มเป็นมันเลยครับสังเกตได้นะครับใบ นี่ใบก็โตหน่อยผม นี่ครับใบจะเขียวเข้มเป็นมันใบ สมบูรณ์นะครับ ครับ เนาะช่วงนี้ก็งดให้น้ำดีกว่านะครับให้มันจะได้เตรียมตัวออกช่อนะครับอันไหนที่เป็นใบอ่อนก็ยังไม่ต้องสนใจมากเดี๋ยวก็ถ้าอันไหนที่เป็นใบอ่อนนะครับพยายามฉีด พ่นสารกันแมลงไว้นะครับเพราะเลี้ยงใบไว้มันจะได้เป็นตัวสร้างอาหาร ในอนาคตต่อไปนะครับไม่เป็นไร มันแตกมาเดี๋ยวมันก็ต้องออกเป็นช่อถ้าเกิดมันเจออากาศเย็นนะฮะถ้าเกิดมันอาจจะล่าไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรขอมันออกนะครับบางคน กลัวไม่ออกมันจะออกหรือไม่ออกอ่ะไม่เป็นไร มัน ขอให้เราได้ทำนะครับมันโอเคมันต้องออกเลยครับมันต้องออกเลย แต่เพื่อนๆท่านใดที่ ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็อาจจะออกแต่น้อยนะฮะ ช่วงนี้ปลายเดือนแล้วนะเข้าหนาวแล้วนะครับเพราะว่า ปุ๋ยเนี่ยถ้า ไม่ต้องใส่แล้วมั้งช่วงนี้แต่ถ้าจะใส่นะแนะนำทุกท่านที่จะใส่ช่วงนี้นะครับ อย่าพยายามอย่าไม่สมควรจะมีตัวหน้านะครับเพราะว่าตัวหน้ามันเป็นไนโตรเจนมันจะไปกระตุ้นให้มะยงชิดแตกใบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็งดน้ำก่อนไม่มีอะไรมากนะครับแล้วเข้ามาคุยกันใหม่เดี๋ยวฝากนิดนึงครับผมก็ลูกหลานคนสุโขทัยตอนนี้มันมีประเพณี เผาเทียนเล่นไฟ งานลอยกระทงนะครับที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วใครอยากจะมาเที่ยวก็มากันนะครับหรือว่าใครจะสะดวกที่ไหนที่สุดไหนก็ลอยกันนะครับขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงครับกับคลิปนี้นะครับมาดูมะยงชิดกัน
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าทั้งชอบทั้งใช่กด subscribe ติดตามผมด้วยเด้อ
เพลินๆนิดๆมาบอกเพื่อนๆ มาย้ำเตือนนิดๆว่าลืมนะมันจะออกดอกแล้วนะเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวหนาวมาเราเจอกันครับ ออกไม่ออกก็รู้
ถ้าชอบก็กดไลค์
อย่างที่เคยบอกแบบคลิปครับถ้าไม่ออกก็
ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าทั้งชอบทั้งใช่กด subscribe ติดตามผมด้วยเด้อ
โอนเผาถ่านเลยครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าเนาะวันนี้สั้นๆเดี๋ยวจะรีบไปทอดกฐินสักนิดนึงครับ อ่ะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์
กับคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับพันไม้ที่พอเพียงครับสวัสดีครับ
ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าทั้งชอบทั้งใช่กด subscribe ติดตามผมด้วยเด้อ